วันนี้ได้รับของจากร้าน JML Garden ใช่ไหม ใช่แล้ว JML Garden สั่งเมื่อวันศุกร์นะคะ ตอนบ่ายๆ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 20 21ป่ะ 20 วันจันทร์ที่ 20 ฮะ
21 วันจันทร์ที่
วันจันทร์ที่ 21 โอเค
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าให้ถ่ายคลิปตอนเปิดกล่องพัสดุเพื่อเป็นหลักฐานในการเคลม ในกรณีส่งผิดสินค้าไม่ครบหรือชำรุด ทางร้านจะไม่รับเคลมหากไม่มีคลิปวิดีโอยืนยันนะเดี๋ยวเราจัดการยืนยันเลย โอเค ตามนี้เลย ดูซิว่าส่งผิดเปล่า โอ้ นี่ กระถาง 1 2 3 4 5โอเคเลยนะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2ดีมากเลย ไม่แตก นี่สีสวย 5 นี่ก็สีสวย 6 7 โอเคครบ นี่ อันนี้ชอบอันนี้ สั่งมา2รอบแล้วนะคะ รอบที่2นี่ใช้ดีมาก แพ็คเลยนะนั่นขนาดนี้ อ้าว คราวนี้ไม่เห็นมีของแถมเลย อ๋อ คนละร้าน จำผิด จำผิด อะไรหนาแน่นขนาดนี้ อันนี้อย่างละ อย่างละ6 1 2 3 4 5 6 6แล้วก็4สี แข็งแรงมากชอบ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง โอเค โอเคแหละ ก็ สวยงาม นะคะ ถูกใจมาก จบการรีวิว